เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สมาคมได้ประชุมรับรองสมาชิกไปแล้วตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วรับรองสมาชิกเดือนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนค่ะ แล้วเดือนนี้นะคะ มีสมาชิกเสียชีวิตทั้งหมด แปดร้อยหกสิบหก คนค่ะ ซึ่งสมาชิกที่รับรองในเดือนนี้ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน มาจนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แล้วเดือนสิงหาคมนี้จำนวนเงินที่ทายาทจะได้รับก็คือ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันสามสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ จากผู้เสียชีวิต แปดร้อยหกสิบหก คนเนี่ยค่ะ จะหักศพละ สี่สิบเอ็ด สตางค์นะคะ ทำให้สมาชิกแต่ละคนจะได้จ่ายเงินอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบห้า บาท หก สตางค์นะคะ ไม่ใช่หักศพละ ห้าสิบ สตางค์นะคะ แต่ว่าเป็นศพละ สี่สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ โดยที่สมาคมจะทำการหักเงินในวันที่ค่าป่วยการออกนะคะ นั่นก็คือวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จะจ่ายเงินครั้งที่หนึ่งตามยอดเงินที่หักได้นะคะ จริงๆแล้วควรจะหักได้หมดนั่นแหละ แต่ยังมีสมาชิกที่ไม่มีวินัยนะคะ ลืมเอาเงินไปใส่ไว้หรือรีบไปถอนเงินออกก่อนที่สมาคมจะหักแบบนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ สมาคมสัญญาว่าจะจ่ายเงินภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แต่ส่วนใหญ่สมาคมจะจ่ายก่อนวันอยู่นะคะ ยังไงก็รอคอยฟังข่าวอีกทีนะคะ
อยากรู้ข้อมูลข่าวสารดีๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
ช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยมีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ